สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสโภ กัลลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาโหนยโย
อันนี้เรามา ในงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมวัดดอนชะเอม อันนี้คณะหมู่สงฆ์ใหญ่กำลังเดินจงกรมนะครับ ภาพอันสวยงาม ของการประพฤติปฏิบัติปฏิบัติธรรมของวัดดอนชะเอม ช่วงเทศกาล งานประจำปีคือ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สาธุชนทั้งหลายหรือหมอพระภิกษุสงฆ์ก็มารวมตัวกันที่วัดนี้ เพื่อจะทำ กิจวัตร ช่วงนี้เวลาเช้าของวันที่สอง ของการปฏิบัติธรรม คณะสงฆ์ จำนวนหนึ่งร้อยสิบองค์ เป็นภาพ สวยงาม พระวาสมนาจากทัศนังและเห็นพระ ประพฤติปฏิบัติร่วมกัน มีงาน ประพฤติปฏิบัติกันถึง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน ถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะ มาเยี่ยมเยียน อุดหนุนคือส่งเสริมกิจกรรมพุทธศาสนาคือปริวาสกรรมเอง ก็มีเจ้าภาพลงทานน้ำปานะอาหารต้มหรือสิ่งต่างๆน้ำปานะ ตอนนี้เริ่มไปแล้วประมาณสองคืน ของการปฏิบัติธรรม มีคณะของศรัทธาโยมประมาณ สี่สิบท่าน ก็มารวมตัวกัน อ่า ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ ครับ
ยาวประมาณนั้นตังเลย
อืม
มานะตังเลย
หอบไปไหนแล้ว
ถือไปเรื่อยไม่ได้เดี๋ยวหาย รองเท้ายังหายอาจารย์
โอ้โห
สามรอบไม่ใส่เลยรองเท้าเลิก
เออ รองเท้ายังหายอ่ะ
ครับต้องเปลี่ยนเรื่อย
อืม โชคดีจะได้ของใหม่ไงเล่า
ของเก่าเลยอาจารย์
<laughs> นี่คณะสงฆ์ประมาณหนึ่งร้อยสิบองค์ ได้ร่วมปฏิบัติธรรม ฮะบวชชีพราหมณ์บาสิกานุ่งขาวห่มขาวก็ร่วมปฏิบัติธรรมด้วยประมาณสี่สิบกว่าท่าน เป็นภาพที่ คนที่มีโอกาสนะไม่ได้มีจะมาร่วมเพราะว่าบางครั้งบางคราว ภารกิจทางบ้านไม่มีโอกาสจะมาร่วมไปพุทธปฏิบัติธรรม คนร้อยคน น้อยไปคน ล้านคนกว่าจะมีโอกาสคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่า
ถามแปดสิบ พ่อถามแปดสิบ
อ่าพราหมณ์แปดสิบฮะ โอ้ไม่ถึงหรอกพราหมณ์แปดสิบเนี่ย อายุแปดสิบได้อยู่พราหมณ์ <laughs> รวมกันก็เป็นพันปี อายุรวมพราหมณ์รวมกันก็รวมก็แปดพันปีครับ
ไม่เอาแล้วหลวงพ่อพันปีแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วโอยโอยแล้ว
<laughs> แปดหมื่นปี อยู่เป็นหมื่นหมื่นปี เนี่ยพราหมณ์ก็จะปรารถนา อันและ นี่คือ ดูเราเยี่ยมชมลานธรรมปฏิบัติธรรมเสร็จ อืม
ขอวิดีโอบ้างนะอยากได้
ได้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 
จานเข้าจะข้อหลายจานนะ
ฮะ
ไม่ใช่จะขอวิดีโอที่อัดเนี่ยแผ่นเนี้ย
มาดูยาดูลานธรรม ลานธรรมของการปฏิบัติปริวาสกรรมนั่นเอง นี่คือลานธรรมที่พระ นั่งในในลานธรรม นั่งสมาธิที่มีกำลังก็นั่งสมาธิที่มีกำลังก็เดินจงกรม นี่คือโรงทาน โต๊ะเตรียมไว้เพื่อจะรองรับอาหารหวานข้าวของญาติโยมทั้งหลาย พุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั้งทั่วทั้งทิศทั้งแปด จะนำอาหารมาวางตรงนี้เอง แล้วแต่ใครจะเอาเลือกอะไรมานี่มีมาก่อนแล้ว นี่ยังไม่ได้แกะเลยอาหารสูง เป็นของหวาน หมูทอด ข้าวต้ม ห่อหมก อ่านี่แหละคือศรัทธาเห็นเขาประพฤติเขามองคำดีก็มาอนุเคราะห์ข้าวปลาอาหาร ขนมฟันโอ กล้วย แล้วก็ส้ม กับถุงน้ำ มีคณะกรรมการ ครับเข้าไปดูที
ไว้ในบวรพุทธศาสนาก็ขอใช้เสียงนี้ปฏิสถานการต้อนรับอนุโมทนา ชื่นชมยินดีในกุศลทานบุญบารมีของญาติโยม ทุกคนทุกท่าน
เฮ้ยชนกล้องร่วงใช่หรอ
เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลา จากวัน นี้ไปถึงวันที่สามสิบสิ้นเดือน ถ้าเราว่างก็เข้ามา ใส่บาตรมาทำบุญตักบาตรในช่วงเวลา สิบโมงเช้าในช่วงเวลา เก้าโมงครึ่ง สิบโมงก็จะเป็นช่วงที่ออกพระภิกษุท่านออกภิกขาจารรับอาหารบิณฑบาตจากญาติโยม เพราะฉะนั้นแล้วก็ ใช้ช่วงเวลาที่สำคัญนี้แหละญาติโยมเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวบุญกุศลของเราเก็บเกี่ยวไว้ซึ่งคุณงามความดี เพราะว่าสิ่งทั้งหลายก็จะติดตามเราไปเหมือนเงาติดตามตัว จะทำให้จิตใจของเราเมื่อทำไปแล้วก็จะทำให้จิตใจของเรา ชื่นบานจิตใจของเราแจ่มใส อย่างเช่นท่านบอกไว้ว่า ในการให้ทานของเรานี่เมื่อหลังให้ไปแล้วนี่จะต้องทำใจให้ ยินดีทำใจให้แจ่มใสทำใจให้สบายกับทานที่เราได้ให้ไป ก่อนที่ให้อย่างเช่นเรามานี่เราเป็นผู้ที่มีจิตใจศรัทธาแล้วเชื่อว่าโอ้วันนี้มีคณะ พระภิกษุท่านพิจารณาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดดอนชะเอมเรามีศรัทธามาแล้วก่อนให้ตั้งใจมาแล้ว มาปุ๊บเราก็มาขณะให้ใส่บาตรแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไป ทำจิตใจให้ ยินดีในบุญขณะให้ทำจิตใจให้พอใจในบุญ เมื่อ หลังจากที่เราให้ไปแล้วนึกถึงเมื่อไหร่ก็ ชื่นใจก็ภูมิใจนี่แหละเป็นเรียกว่าเป็น อานิสงส์ของบุญอานิสงส์ของ ทานบารมีเป็นสิ่งที่เมื่อทำแล้วนี่ให้ผลเป็นความสุข บุญเมื่อเราทำแล้วให้ผลเป็นความสุข บุญทำแล้ว มีความสุขเป็นเบื้องหลังมีความสุขสมหวังเป็นเบื้องหน้า แต่ถ้าหากเราทำบาปก็มีความ ผิดมีความทุกข์ใจเป็นเบื้องหลังมีความผิดหวังเป็นเบื้องหน้า เพราะว่าทำไมถึงว่าอย่างนั้น ก็เพราะว่าเมื่อเราทำไปแล้วนี่บุญกุศลนี่ทำไปแล้วนึกถึงเมื่อไหร่โอ้นึกถึง คณะพระภิกษุที่ท่านมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเดินบิณฑบาตเป็นแนวเกิดความสวยสดงดงามนึกถึงเมื่อไหร่บางคนบางทีอยากจะใส่ ยังอาตมาเคยไปเข้าอยู่บางทีญาติโยมก็ไม่เคยเห็นพระหลายๆรูปปกติเราเคยใส่บาตรสองรูปบ้างสามรูปบ้างห้ารูปบ้างแต่นี่เราได้ใส่บาตรคณะสงฆ์ใหญ่ โอ้ รู้สึกอยากใส่แบบ อยากใส่บาตรตลอดอยากใส่บาตรทุกทุกวันกับพระที่เยอะๆอย่างนี้เพราะว่าทำแล้วทำให้เกิดความสุขทำให้เกิดความสบายใจ ได้ทำบุญใส่บาตรกับผู้ทรงศีลผู้มีศีลาจารวัตร บุญนั้นก็จะทำให้ได้เกิดอานิสงส์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ในทางพุทธศาสนาของเรานั่นนี่ มีลำดับของทานมีลำดับของอานิสงส์เป็นขั้นเป็นตอนเรื่อยๆอยู่ อันนี้ก็ มีในพุทธศาสนาอย่างเช่นเราให้คนที่มี ศีลมีคุณธรรมทรงศีลทรงธรรม บุญกุศลที่จะเป็นผลสะท้อนย้อนกลับนั้นก็จะ ตีกลับไปหาเราได้มากเช่นเดียวกันฉะนั้นตามคุณธรรม อย่างเช่นว่าเราให้กับพระภิกษุผู้มี ศีลผู้มีธรรมมีศีลาจารวัตรอันงดงามนี่ก็จะเป็นบุญเกิดขึ้นแก่เราอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วง นะเพราะฉะนั้นแล้ว จึงเป็นส่วนที่น่าอนุโมทนาน่ากล่าวคำสรรเสริญเยินยอ ปกติแล้วชาวพุทธเราก็ต้องเป็นผู้ที่บำเพ็ญให้ทานบำเพ็ญให้ ทานรักษาศีลอยู่แล้วดำเนินเดินตามพระอริยเจ้าดำเนินเดินตามพระ อริยบุคคลในสมัยพุทธกาลมาพยุงหล่อเลี้ยงพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำพุทธศาสนาของเราให้ เจริญ ให้เป็น ส่วนที่จะดำเนินเดินไปได้จนตัวจวบเท่าอายุของพุทธศาสตร์หรือว่าช่วยกันพยุงพุทธศาสนาพุทธบริษัท ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เราก็จะเป็นแกนหลักสำคัญในการขับเคลื่อนธรรมในการประกาศพระศาสนธรรมญาติโยมก็เป็นส่วนที่เป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากผู้อุปถัมภ์อุปถากคณะพระภิกษุ คณะผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นแล้วนี่ในส่วนวันนี้ก็ถือว่าได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน หลังจากที่ วันต่อไปก็มากันอีกนะญาติโยมวันต่อไปก็มาอีกมาเก็บเกี่ยวบุญมา สั่งสมไว้ซึ่งบุญสุขโขบุญยัสสะอุจโย คำ บาลีอันนี้เราได้ยินอยู่ประจำประจำการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าหากเราสั่งสมบาปเป็นบาปแน่นอน ทุกโขปาปัสสะอุจโยการสั่งสมซึ่งกองบาป นำความทุกข์มาให้ เห็นไหมตรงกันข้ามทันทีเลยถ้าใครอยากได้ความสุขนี่เพราะฉะนั้นต้องสั่งสมบุญทั้งทางกายทั้งทางวาจาและทางใจ ทำบุญให้เกิดขึ้นทุกๆวันทุกๆตั้งแต่เกิดนอนตั้งแต่ก่อนจะหลับนอนไปนี่ก็ต้องให้บุญเกิดขึ้นให้บุญติดตามเรา เพราะว่าเป็นการเตรียมตัวเป็นการ ให้ทานก่อนกินรักษาศีลก่อนไปทำใจจะไปสู่ภายภาคหน้าไปสู่ปรโลกโลกหน้าเพราะว่าชีวิตของเราทุกคนนั้นไม่แน่นอนญาติโยม ญาติโยมก็หลังจากที่คณะ ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ท่านพิจารณาตามสมควรของท่านแล้วญาติโยมพ่อขาวแม่ขาวผู้สมาทานศีลแปดก็ เดินตามนะเป็นแถวเดินตามเป็นแถวพิจารณาได้ต่อไป อีกอย่างหนึ่งพระท่านก็อปโลกแล้วไม่เป็นบาป แล้วก็เราทำถูกเราทำถูกคันลองของธรรมไม่เป็นบาปเป็นกรรม นอกจากว่าเราไป ลักของขโมยของหรือว่าไปเอาโดยพละการไม่ได้บอกแจ้งให้แก่สงฆ์รูปใดรูปหนึ่งนี่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นของสงฆ์นี่อย่าไปเอานะญาติโยมเป็นบาปเป็นกรรมเป็นบาปเป็นกรรมอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขู่นะแต่ว่าแนะนำให้แนะนำให้ในส่วน ที่เป็นบุญก็จะได้เกิดขึ้นแก่เรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็พิจารณา ที่ลานทำได้หรือว่าจะรูปใดสะดวกไปฉันที่ปกที่สงฆ์ก็ ก็นิมนต์ครับก็นิมนต์ไปพิจารณาที่ปกที่สงฆ์ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนี่วันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาของญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในบุญ ในช่วงตลอดแปดวันนี้ญาติโยมคนใดที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา อยากจะเป็นเจ้าภาพในช่วงตอนเช้าของเราก็จะมีภัตตาหารข้าวต้มนะมีข้าวต้มข้าวยาคูในช่วงพระท่านทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนาภาคเช้าเสร็จแล้วหกโมงครึ่ง หรือว่าเจ็ดโมงก็จะมีการถวายข้าวยาคู ก็จะมีเจ้าภาพ ทุกวัน ก็ทำได้ตามกำลังที่เรามีทำได้ตามในส่วนกำลังทรัพย์ที่เรามีที่เราได้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะการจำเพาะ จำนวนไว้ก็มาทำได้มาถวายได้ นะผู้ใดที่มีก็ถวายก็เจริญพร แล้วก็ภัตตาหารก็น่าจะเหลือในทุกๆวันก็คงจะเหลือแล้วก็ มีน้ำปานะก็จะมีช่วงกลางวันก็จะมีช่วงกลางวันญาติโยมผู้ใดได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยากส่วนหนึ่งในเป็นทานบดีอยากเป็นส่วนหนึ่งในเป็นผู้ที่ให้กำลังให้ร่างกายให้เลือดให้เนื้อก็มาถวายได้ก็มาทำบุญได้ ก็มาเป็นส่วนหนึ่งในส่วนที่จะเป็น ทายกทายิกาทายกกับทายิกาก็คือผู้ให้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของสรรพสัตว์ทั้งหลายของเทวดาทั้งหลายของมนุษย์ทั้งหลาย เราพระอริยเจ้ามีพระพุทธเจ้าของเราเป็นต้น ทรงคบหาและทรงสรรเสริญบุคคลผู้ให้ทาน ชื่อเสียงของผู้ให้ทานย่อมฟุ้งขจรไปย่อมเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง มี ยศในที่นั้นๆดังบทให้พรหลายๆบทท่านจะกล่าวอนุโมทนาผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลังผู้มีปัญญาให้ ไหวพริบให้ปฏิภาณ ผู้มีปัญญาผู้มีผู้ใดให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้ปฏิให้พละให้ปฏิภาณบังเกิดในที่ใดๆยศและชื่อเสียงย่อมบังเกิดในที่นั้นๆดังนี้แล ก็มีคำอนุโมทนาที่แปลออกมาเป็นภาษาไทยที่ท่านได้กล่าวอนุโมทนา กับอานิสงส์ของทานหลายๆบท พุทธศาสนาของเรานี่ตั้งต้นเลยพระพุทธเจ้าเทศสอนใครในอนุบุพพิกถานี่ ทานกถานี่ตั้งต้นเลยญาติโยมตั้งต้นเลย ว่าด้วยเรื่องของทานก่อนจะชำระจิตใจผู้ใดต้อง ต้องมาด้วยเรื่องของทานก่อนอนุบุพพิกถาเนี่ยทานกถาว่าด้วยเรื่องของทาน ศีลกถาว่าด้วยเรื่องของศีล พรรณนาว่าด้วยเรื่องของศีลบุคคลประพฤติ กายวาจาใจให้เรียบร้อยสงบระงับนะจะเกิดขึ้นเป็นศีล เมื่อเรามีศีลแล้วก็จะทำให้กายวาจาใจของเรามีความปกติ สงบระงับไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยไม่เกิดความเร่าร้อนใจ ด้วยเวรภัยทั้งห้าประการรักษาศีลห้ารักษาศีลแปดรักษาศีลสิบอานิสงส์ก็จะสะท้อนย้อนกลับมาหาเราเวรภัย ที่จะเกิดขึ้นในการไปเบียดเบียนผู้อื่นทางกายและวาจาก็จะไม่เกิดขึ้นแก่เราด้วยอานิสงส์ของศีล อย่างเช่นท่านก็บอกอยู่แล้วในตอนสลับในตอนสรุปศีล ท่านก็จะกล่าวไปเป็นโดยลำดับลำดับญาติโยมทานกถาศีลกถาสัพพกถาว่าขึ้นไปสูงไปเรื่อยๆในเรื่องของสวรรค์ในเรื่องของโทษของสวรรค์อีกพุทธศาสนาของเรา ยิ่งใหญ่กว่าสวรรค์อีกสูงกว่าสวรรค์อีก มี ที่สุดเลยคือพ้นทุกข์ก็คือท่านบอกว่าก็เป็นพระนิพพานสูงที่สุดในทางพุทธศาสนาดับเงียบ ไม่มีทุกข์ไม่มีความเร่าร้อนใจ ว่าด้วยเรื่องของ โทษของสวรร ว่าในเรื่องของกามกามมาตรฐานแล้วก็ ว่าในเรื่องของการออกจากกามก็คือที่สุดทางเนคขมมะบารมีเนคขมมะนี่นี่แหละญาติโยมเราได้มาให้บุญให้ทานกับผู้ที่ถือเนคขมมะผู้ที่มีศีลมีธรรมมี กุศลไว้ในจิตในใจ ในเช้าวันนี้ก็ใช้เสียงปฏิสถานการต้อนรับ ญาติโยมผู้ที่เป็น
พอเสร็จเขาจะได้มาหยิบของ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 เขาไปนะครับอย่าไปยกอาหารเขาไป นะ นะก็ให้แบ่งกันนะครับอย่าไปเยอะนะ อย่าไปเยอะเอาใจพอดี ที่ใส่ถุงกระเป๋านิดหนึ่งนะครับข้างหลังยังอยู่เยอะนะท่านไปก็ทานไม่หมดนะให้แบ่งกันตามบรรดาที่มาถึงนะครับ เพราะว่าเรา กินก็แค่อิ่ม ครับแค่ หนึ่งมื้อนะ ก็ให้แบ่งปันกันข้างหลังเยอะนะครับเราเราข้างหน้าเราอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับให้พวกเราที่มาได้แบ่งอาหารก่อน นะครับเราจะไปใส่ถุงไปหมดข้างหลังจะไม่มีอาหารแบ่งปันกัน นะครับท่านต้องฟังด้วยนะ ขอความร่วมมือให้เข้าแถวนะครับวันนี้ก็ยังมีแทรกนะครับแทรกด้านหน้า ขอความร่วมมือกันนะเรามาร่วมทำบุญแล้วแบ่งปันกัน เราช่วยดูกันด้วย
แบตหมดแล้ว
ว่าไงผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ด
ให้เข้าแถวหลังนะครับขอความร่วมมืออย่าอย่าแซงนะครับอย่าแซงให้เข้ากันแถวมานะ ครับแล้วขาดนะครับอย่ายกของเขาไปนะครับนอกจากเจ้าของ นะครับให้แบ่งปันกันตามบรรดาที่มาถึงนะครับเราทานกันไม่เยอะหรอกอาหารแค่หนึ่งมื้อ ข้าวหนึ่งถ้วยนะครับ เอาไปเยอะเดี๋ยวคนที่มาทีหลังไม่พอ นะผมดูแล้วด้านหน้านี่จะไม่พอแล้วใส่ถุงก็เยอะไปหน่อย แต่กับทุกวันนะครับก็นำมา สิบโมงนะครับเริ่ม ศาสนพิธี นะครับสิบโมงครึ่งพระจะรับบิณฑบาตนะครับทุกวัน ก็จะประชาสัมพันธ์ส่วนวันที่สามสิบ ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวเราต้องปรึกษากันกับหลวงพ่อ นะครับเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการ นะว่าคือยี่สิบเก้านะครับจะมีพิธีบูชาดาวนพเคราะห์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่มาร่วม ทำบุญกันในวันนี้ ขอให้จะมีมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรือง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจะเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับทำสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการ นะครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ
บอกแล้วกล้วยต้องเหลือ ฮะบอกแล้วกล้วยกล้วยต้องเหลือกล้วยนะ
ฮัลโหลสองสามสี่ เออนี่นะ ฟังด้วยฟังด้วย ฟังด้วยนะเอาไม่รู้จะพอเดี๋ยวผมจะแจกถุง นะ พรุ่งนี้จะแจกถุงเฉพาะถุงครึ่งกิโล แล้วก็ให้เอาเฉพาะแค่นั้นใครมีถุงใหญ่ยึดเลย เป็นถุงผ้าถุงอะไรก็แล้วแต่ยึดเลย เออ ถุงเล็กๆแต่พรุ่งนี้จะทำแล้ว นี่เป็นไอเดียไอเดียของวัดดอนชะเอม เออเป็นไอเดีย แจกถุงให้เข้ามาได้แต่ต้องแจกถุงเอารับ ถุงไปนะรับถุงไป รับถุงเปล่าไป ถ้าใครมีถุงใหญ่ก็ทิ้งไว้ ถุงใดก็แล้วแต่ เริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้จำไว้นะอย่าว่าไม่บอก
บอกเลยว่าโบ๊ทไม่เคยให้คนกินแตงโมอ่ะ เคยให้คนกินแตงโมอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เอาแล้วถ้าเราช่วย
ไปพรุ่งนี้นะ
แล้วไม่ให้เข้าให้เดินตามอย่างเดียว
บอกแล้วกล้วยเหลือป่ะ
ไม่ใช่เราต้องกรรมการบอกเอ๊ะพอแล้ว อ้าว ปิดไปตีแนวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางนี้เออ ยังไงรู้นะลูก
ไหนกล้วยมากินนี่
กล้วยกล้วยหอมกล้วยน้ำหวาน
เพราะใจคิด
ครับไปป่าใส่กันได้น้อย
แหมเห็นไหมคนที่สาม
ถ้าว่าทอดจะกินถ้าว่าทอดจะกินในเนี่ยกำลังดีเลยเนี่ยวันนี้เนี่ย
แตงโมยังเหลือแตงโมยังเหลือ ไม่มีเม็ดเลย
เอาที่มันเยิ้มๆอ่ะ
นี่
แล้วทีนี้
มีเม็ดใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ ทำคลิปเลยทำคลิปเลย ทำดูให้ดีเลยให้เดินเอาเอาเอา สวยมากเลย
น้ำไม่พระอย่าไปไม่ได้
คนอย่างเดียวเลย
เรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ปปลดีกว่า เอาปปลมาได้ป่ะยืนเลยครั้งละห้าคน ถือไม้ไว้ เออเชือกตีมือ ข้างล่างก็ไม่ได้กินเลย
แล้ว
ไม่ใช่ ข้างล่างนะ ข้างหน้าเดินมาแล้วมันตักเยอะนะไม่มีข้างล่าง
เหมือนที่ผมบอกแล้วแต่พรุ่งนี้ต้องเอาไม้มากันเราต้องกันแล้วบอกคือทุ่งให้เข้า ให้ไปเลยไม่แซงถ้าไม่แซงจะมาไม่ได้หรอกยืนกันกันไว้ใช่ไหม ให้ต่อท้ายอย่างเดียว อยู่ที่คุณไปไงคุณไม่ทำตามระเบียบคุณไม่ต้องดูให้กลับไปเลย ไม่งั้นไม่เป็นระเบียบต้องแข่งแข่งเลยแข่งต้อง ถ้าคุณไม่เชื่อกันคุณออกคุณไม่ต้องเข้ามา
เขาไม่ได้ห่วงแต่ทำให้เรียบๆหน่อย
เออไม่ใช่มาข้างล่างเราจะกินอะไรไม่มีแล้ว
แบ่งๆกันมั้งแบ่งๆกันไป
เราดูหมายถึงมาฟ้าฟ้ากินหมดเลยแค่จานเดียว
ไม่ได้กินแตงโมก็พอพวกเรา
ขอให้กินยันเปลือกนะ
ตัดกำลังแล้ว
เอาเส้นจังหวัดท่าท่าก่อน
ไม่รู้เอาอะไรมาไม่รู้
ท่าท่าท่า
ดูหรือเปล่าดูเนี่ย
รถก่อน ขอให้แจกตามบรรดาที่มาถึงนะกินกล้วยลูกก่อน
มาทีหลัง
มาถึงที่ร่างไง
กล้วยยังอยู่
แจกแจกตามบรรดาที่มาถึงมาถึงทีหลังอด ต้องมาก่อนนะ